ผักบุ้งที่คนนิยมเอามาทำอาหารเนี่ยนะครับมีอยู่สองสายพันธุ์ครับนั่นก็คือผักบุ้งไทยแล้วก็ผักบุ้งจีนนะครับ ต้องเคาะออกนะครับอย่างนี้นะก็เพิ่งคิดออกเมื่อกี้เหมือนกัน มันต้องได้นะมันต้องได้ เราก็เอาปลานะครับวางไว้ด้านบน สวัสดีครับผมเชฟฟางณัฐพงษ์หน่อชูเว่นะครับประจำสถานีความรู้คู่ความอร่อยนะครับกับรายการ Kitchen Science แจกแจงจากจานครับรายการที่เป็นมากกว่ารายการอาหารนะครับเพราะนอกจากความอร่อยนะครับที่สามารถไปทำตามเองได้ง่ายๆที่บ้านแล้วนะครับคุณยังจะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุดิบต้นทางนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรในเชิงวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆด้วยครับ ประเทศไทยเรานะครับได้ชื่อว่าเป็นครัวของโลกครับเพราะว่ามีวัตถุดิบหลากหลายมากมายทั้งพืชและสัตว์นะฮะทั้งวัตถุดิบที่ราคาแพงอยู่ในร้านอาหารสุดหรูหรือว่าวัตถุดิบที่หาได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นจากในห้างในตลาดนะครับหรือว่าเดินไปหลังบ้านไม่ต้องเสียเงินสักบาทก็สามารถหาวัตถุดิบมาทำอาหารได้นะครับอย่างเช่นวัตถุดิบของเราในวันนี้ครับ และวัตถุดิบต้นทางของเรานะครับในวันนี้นะครับถ้าพูดถึงเนี่ยทุกคนคงจะคิดถึงการปรุงอาหารแบบง่ายนะฮะหรือถ้าไปร้านข้าวต้มนะครับเรียกได้ว่าแทบจะสั่งทุกโต๊ะเลยครับวัตถุดิบวันนี้ก็คือ ผักบุ้งนั่นเองครับ ผักบุ้งถือเป็นวัตถุดิบใกล้ตัวนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะไปที่ริมรั้วนะครับหรือว่าตามแม่น้ำลำคลองเนี่ยก็สามารถหาได้แล้วก็ไปทำอาหารได้หลากหลายนะครับสำหรับเมนูวันนี้ครับที่ผมจะทำก็คือแกงผักบุ้งกับปลาสำลีทอดกรอบครับ ผักบุ้งที่คนนิยมเอามาทำอาหารเนี่ยนะครับมีอยู่สองสายพันธุ์ครับนั่นก็คือผักบุ้งไทยแล้วก็ผักบุ้งจีนนะครับซึ่งวันนี้ระหว่างที่ผมทำอาหารผมจะมาแจกแจงให้ฟังครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างครับ Let's go เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะครับขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอาผักบุ้งจีนนะครับมาแบ่งส่วนก้านแล้วก็ส่วนใบออกจากกันก่อนนะฮะ ขั้นตอนถัดไปครับเดี๋ยวเราจะผัดเครื่องแกงกันนะครับเราจะเอาตัวเนื้อไก่เนี่ยนะฮะมาคลุกกับเครื่องแกงก่อนแล้วก็เอาไปผัดกับน้ำมันครับ จริงๆต้องบอกก่อนครับว่าน้ำแกงคราวนี้จริงๆถ้าจะไปทำแบบแกงเทโพผมว่ามันก็ธรรมดาเกินไปเนาะอันนี้เราเป็น Kitchen Science ใช่ไหมฮะผมก็เลยอยากจะแนะนำเมนูนี้ซึ่งเป็นเมนูของทางกัมพูชานะครับผมไปดูมาตอนแรกคิดว่าแบบเราก็กลัวเนาะมันไม่ใช่อาหารของของชาติเราอาจจะมีรสชาติแปลกๆแต่ว่าลองไปอ่านส่วนผสมมาแล้วเนี่ยฮะ มันมันคล้ายๆเครื่องแกงบ้านเราแต่ว่าอาจจะตัดเรื่องพริกเรื่องกะปิอะไรไปบ้างนะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยเป็นส่วนผสมที่มีกลิ่นของความสดชื่นนะฮะถ้าเป็นศัพท์เชฟเนี่ยเขาจะเรียก lemony ครับมีทั้งแบบตัวตะไคร้นะฮะมีทั้งข่าอะไรพวกนี้นะครับซึ่งสดชื่นมากผมก็เลยได้ไอเดียว่าเออวันนี้เราเอามาทานกับตัวปลาสำลีทอดกรอบดีกว่าน่าจะไปด้วยกันได้ดีครับใส่เนื้อไก่ลงไปนะครับแล้วก็เครื่องแกงของเรา ตั้งไฟนะครับใส่น้ำมันนิดนึงนะครับขั้นตอนนี้คล้ายๆกับการทำแกงของไทยบ้านเรานะครับแล้วก็ ตัวผักบุ้งเนี่ยถ้าเป็นสูตร original เนี่ยเขาจะใส่น้ำสต๊อกเข้าไปเลยแต่ผมเนี่ยอยากจะผัดผักบุ้งสักนิดนึงนะฮะเพื่อจะให้แบบมันมีความหอมของกลิ่นการผัดนิดนึงครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับน้ำมัน เดี๋ยวตัว น้ำแกงของเราจะกลายเป็นน้ำแกงมันๆไม่อร่อยนะฮะ อ่า ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับอันนี้เราเป็นขั้นตอนที่เราจะให้ความร้อนกับเครื่องแกงของเรานะครับจะได้ทำให้มันหอมครับ ครับพอเครื่องแกงของเราเริ่มหอมนะฮะนี่ผมเริ่มสังเกตว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ครับมันเริ่มแห้งแล้วเนี่ยเราไม่เอาให้มันมีสีหรือมีความไหม้นะครับเราใส่ผักบุ้งลงไปครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวอยากจะแอบใส่เกลือลงไปสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเกลือเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยให้ ผักสีเขียวของเรานะครับสวยงาม พอผักบุ้งเราเริ่มสลดนะครับใส่น้ำสต๊อกไปเลยครับเอาแค่พอท่วมพอเดี๋ยวรสชาติจะไม่เข้มข้นนะครับตั้งไฟแรงครับแล้วก็ระหว่างนี้นะครับที่เราจะรอเรื่องเรื่องผักบุ้งให้นิ่มนะครับเรามาสับตัวใบกันต่อนะครับส่วนนี้ที่เป็นใบที่สับนี้นะครับก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งกับตัวน้ำแกงนะครับทำให้น้ำแกงเป็นแกงข้นๆอ่าเท่านี้นะครับแล้วเราก็จะเอาเท่านี้ใส่ลงไปต้มด้วยกันครับ ระหว่างที่รอให้ผักนิ่มนะครับเราไปแจกแจงเรื่องผักบุ้งกันดีกว่าครับ ผักบุ้งที่นิยมปลูกและนำมาทำอาหารในบ้านเราเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองสายพันธุ์นั่นก็คือผักบุ้งไทยแล้วก็ผักบุ้งจีนซึ่งทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยนะครับก็จัดเป็นพืชล้มลุกและมีความคล้ายคลึงกันมากครับมีลำต้นมีปล้องและมีใบแต่ถ้าเทียบกันให้เห็นอย่างชัดเจนเนี่ยนะฮะผักบุ้งไทยจะมีข้อปล้องที่ชัดเจนกว่าผักบุ้งจีนส่วนใบผักบุ้งไทยเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าและมีรูปร่างคล้ายรูปหัวใจส่วนผักบุ้งจีนก้านใบจะมีลักษณะยาวปลายใบแหลม ผักบุ้งจีนนะครับจะมีดอกสีขาวครับ ส่วนผักบุ้งไทยนี่ครับจะมีดอกสีม่วง ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผักบุ้งจีนนิยมปลูกบนดินฮะ ส่วนผักบุ้งไทยเนี่ยจะหาได้ตามริมแม่น้ำลำคลองครับ และผักบุ้งที่ผมนำมาใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือผักบุ้งจีนนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มนิ่มแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าอย่าต้มนานจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะไม่สวยนะครับ แล้วการปรุงรสชาตินี่ครับ เราจะปรุงด้วยมะขามเปียกนะครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลากับเกลือฮะ น้ำตาลใส่ทีละน้อยนะครับ ระวังมันจะไม่ละลายนะครับ แล้วเดี๋ยวปรุงแล้วก็หวานเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ ใส่ มะขามเปียกนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาครับ ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวชิมรสชาติกันหน่อยนะครับ โอเคครับ ก็มีเปรี้ยวนะครับ จะหวานมากก็ได้ แต่ว่าตัวผมเองไม่ค่อยเป็นคนทานหวานมากนะครับ ก็ให้มีหวานเป็นสามรสก็พอนะครับ อ่า แล้วก็ยังทำอย่างที่ว่านะครับ เราก็จะ กรีดพริกครับ รู้สึกวิธีนี้ไม่เห็นเคยใครเคยทำเลยนะ ผมก็เพิ่งคิดออกเมื่อกี้นี่เหมือนกัน มันต้องได้นะ มันต้องได้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้มอีกสักพักนึงนะครับ ให้มันให้ความเผ็ดลงไป แล้วก็ให้รสชาติทุกอย่างเข้ากัน แค่นั้นเราก็พร้อมที่จะเอาไปทำเป็นน้ำซุปทานคู่กับตัวปลาสำลีแล้วนะฮะ ซึ่งปลาสำลีของเราในวันนี้นะครับ เป็นปลาสำลีญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าฮามาจินะ ก็คือปลาหางเหลือง เดี๋ยวนี้สามารถหาได้เยอะแยะครับ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ และที่สำคัญก็คือ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาชุบแป้งนะ อย่างแรกนะครับคือ ซับน้ำส่วนนี้ครับที่มันเยอะเกินไปออกก่อน เพราะว่าถ้ามันเปียกมากเกินไปเนี่ย มันจะดูดแป้งเยอะเกินไป แล้วก็ทำให้ปลาของเราเนี่ยมีแป้งติดก้อนๆไม่สวยงามนะครับ แล้วก็ไม่อร่อยด้วย แล้วก็ปรุงรสชาตินิดนึงนะครับ เกลือ นี้เราเอารสอ่อนๆพอนะครับ แล้วเราก็จะมาชุบแป้งนะครับ เวลาชุบแป้งเนี่ยเอาภาชนะที่มันแบนๆใหญ่ๆกว้างๆนะครับ เราจะได้ ชุบปลาเราได้ทั้งแผ่นเลย เอามาตบครับ แล้วก็พักไว้ เราก็ตั้งน้ำมันนะครับ ต้องเคาะออกนะครับ อย่างนี้นะ เพราะว่าเราไม่อยากให้แป้งเนี่ย มันติดหนาจนเกินไป เราพักไว้นะครับ แล้วก็เราจะมาทอดบนกระทะนี้กันครับ ตอนนี้น้ำมันของเราก็ได้อุณหภูมิแล้วนะครับ เราก็จะเอา ตัวปลาสำลีลงไปนะครับ ก็เอาด้านหนังลงก่อนนะฮะ แล้วช่วงแรกนะครับของการเอาปลาลงเนี่ย กดนิดนึงครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะงอนะครับ งอตรงไหนกดตรงนั้นนะครับ แป๊บเดียวครับมันก็จะอยู่ละ พยายามขยับน้ำมันนะครับ ให้ความร้อนมันไปถึงตัวปลานะครับ ให้ให้เท่ากัน ระหว่างที่รอปลาของเราให้กรอบนะครับ เราก็มาดูที่เครื่องแกงแบบของเขมรที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ เรามาแจกแจงกันสักนิดนึงนะว่ามีอะไรบ้าง อันแรกนี่ครับก็เป็นตะไคร้นะฮะ ข่ามะกรูด ขมิ้นนะฮะ แล้วก็หอมแดง แล้วก็กระเทียม แค่นี้นะครับ ตำให้เข้ากัน ออกมาได้ได้พริกแกงที่รสชาติสดชื่นจริงๆฮะนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชึบ อ่าลงจานกันนะครับอ่าครับเดี๋ยวเราก็มาลงจานกันได้เลยนะครับ อันนี้คือแกงผักบุ้งนะครับที่อุ่นไว้แล้วเราใส่ให้ไม่สูงจนเกินไปนะครับเพราะว่าเราอยากจะให้ปลาของเราเนี่ย มันยังโผล่พ้นน้ำอยู่นะครับ ตั้งฐานนิดนึงครับปลาเราจะได้ลอยขึ้นมานะ ใส่น้ำลงไปก่อนครับ เราก็เอาปลานะครับวางไว้ด้านบน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแกงผักบุ้งปลาสำลีทอดกรอบครับ ถึงเวลาชิมแล้วครับอ่า อืมตัวก้านยังมีความกรอบอยู่นะครับแต่ว่าถ้าผมทำคราวหน้าเนี่ยผมจะกักก้านไว้นิดนึงนะฮะแล้วก็ใส่ทีหลังก็จะได้ความกรอบที่มากขึ้นส่วนน้ำเนี่ยก็รสชาติจะเป็นใสๆสดชื่นอย่างที่ผมบอกนะมีความเปรี้ยวนำแล้วก็เค็มตามแต่หวานผมไม่ได้ใส่เยอะมากนะ แต่มันมีความเผ็ดครับซึ่งผมมีตัวช่วยนะฮะนี่ หน้าตาคุ้นๆไหมฮะอันนี้นะครับก็เป็นอีกพันหนึ่งนะครับของผักบุ้งไทยชื่อว่าผักบุ้งก้านแดงหรือที่พวกเรารู้จักกันในชื่อว่าผักบุ้งนานะฮะลักษณะเนี่ยนะครับก็จะเหมือนผักบุ้งไทยนะครับแต่สังเกตได้ว่าจะมีก้านสีแดงอย่างนี้ครับก็เป็นที่มาของชื่อนะฮะก็จะได้มานะครับตอนที่เราทานส้มตำนะครับแม่ค้าก็จะให้มาเป็นเครื่องแกล้มครับเวลาเราเผ็ดนี่ ผักบุ้งที่อยู่ในแม่น้ำลำคลองเนี่ยครับผมว่าจริงๆแล้วนะก็เป็นเหมือนสิ่งหนึ่งนะครับที่บอกถึงวิถีของคนไทยได้เหมือนกันก็คือการใช้ชีวิตที่กลมกลืนไปกับธรรมชาติครับหาของใกล้ตัวมาทำอาหารนะฮะ ถ้าวันนี้นะครับผักบุ้งหมดไปจากสายน้ำเนี่ยผมว่าวันนั้นเนี่ยธรรมชาติของเราก็คงแย่แล้วนะครับคงไม่มีใครอยากจะเห็นภาพนั้นใช่ไหมฮะแน่นอนครับวันนี้เราต้องช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรของเรานะครับเพราะอย่าลืมครับว่าประเทศไทยนะครับก็เป็นเหมือนครัวโลกครับที่ยังมีวัตถุดิบอีกมากมายนะครับในครัวใหญ่หลังนี้ให้เราได้แจกแจงจากจานให้คุณได้รู้กับรายการ Kitchen Science ครับอย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับรวมถึงอีกหลายรายการของช่อง เอ็น เอส เอ็ม Thailand Channel กด subscribe ไว้ได้เลยนะครับรับรองว่ามีรายการสนุกให้ความรู้และดูง่ายมาฝากแน่นอนครับวันนี้ผมเชฟฟางลาไปก่อนครับสวัสดีครับ